กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมนะครับ PAKORN YT นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาหาคู่หูนะครับ ใน ชื่อแก๊งนะครับ ถ้าใครอยากเข้า ไม่ใช่อยากเข้าทีมนะครับ ก็ทีมก็ชื่อคู่หูสุดเกรียนนะครับ เดี๋ยวกดจะตั้ง ตอนนี้มีคนอยู่กี่คนวะ สองคนนะครับกับผมนะครับ สมาชิกมีสองคนกับผม ใครอยากเป็นคู่หูแล้วก็ คู่หูตะลุยเซิร์ฟตะลุยอะไรก็ เข้ากลุ่มนี้ได้เลยครับ คู่หูสุดเกรียนเราจะไปตะลุยเซิร์ฟ อะไรเล่นกันต่างๆนานานะครับ แล้วก็เน้นฮานะครับ อย่ามาเกรียนนะครับ แคนเอ้ย กลุ่มนี้นะครับ เป็นทีมละกันเรียกเป็นทีมกับคู่หูใครอยากเป็นคู่หูกับผมนะครับทักไลน์มานะครับ จะให้กลุ่มนะจะให้เข้ากลุ่มนี้นะครับจะเชิญเข้ากลุ่ม ถ้าใครได้เข้าแล้วนะครับ ก็ขอเป็นคู่หูนะครับ แล้วก็ ผมจะจับเป็นคู่หูเลยนะครับ แล้วก็อยากเล่นเซิร์ฟอะไร เดี๋ยวผมก็จะพาไปเล่น ผมก็จะไปเล่นด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครอยากเข้าอยากเป็นคู่หูกับผมนะครับ กับเพื่อนผมนะครับ ก็ add ID Line มานะครับ ใต้คลิปนะครับ กับคอมเมนต์ add มานะครับ แล้วก็ทักมาเลย โอเคครับ ก็ อันนี้ก็รับคนเข้า ทีมนะครับ ทีมชื่อว่าคู่หูสุดเกรียนนะครับ มีสมาชิกอยู่หนึ่งคนนะครับ เพื่อนอยู่หนึ่งคน โอเค แล้วก็เป็นคู่หูด้วย มีแต่คนที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ที่ได้เป็นคู่หูกับผม โอเคก็ช่วย โปรโมทหรือให้คนเรียกคนมาเข้ากลุ่มนี้หน่อยนะครับ ก็ขาดแคลนมากเลยคู่หูสุดเกรียน ใครอยากเป็นคู่หูเป็นเพื่อนกัน เกี่ยวกับอะไรก็ เข้าเลยนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนๆของคุณชวนแค่คนที่เขาเล่น Minecraft นะครับ ไม่เน้นเล่น PVP เก่งนะ เน้นก็เอาทุกคนนะครับที่เล่น Minecraft โอเค วันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ID ใต้คลิปนะครับผม วันนี้ขอลาตัวไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ